สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสุขภาพและการเกษตรจากบริษัทสตาร์สัญชัยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะปุ้มหรือทีมงานปุ้มนำรวยค่ะ ก็มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยกับพี่เบิร์ด
ครับ
นะคะ ซึ่งเราเป็นตัวแทนหลักมาแล้ว ปีนี้เข้าปีที่
ปีที่8แล้วครับ
8 นะคะ บริษัทเปิดมาแล้ว 11 ปีนะคะ
ครับผม
มีคู่ซีคู่นี้มาแล้ว
ครับ
อยู่เคียงข้างกันคู่กันกับบริษัทสตาร์สัญชัยนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเราเป็นตัวแทนนะคะ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคุณมีโอกาสได้ใช้คู่ซีดีอย่างไรคะพี่เบิร์ต
คู่ซีนี่ครับนี่ครับ อันนี้คือคู่ซีปลดหนี้เกษตรกรไทยนะครับ เป็นซันฮิโร่ซูเปอร์ซันฮิโร่ซันไคโตซานนะครับไม่ว่าเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนาหรือชาวไร่นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับสามารถที่จะใช้ซูเปอร์ซันฮิโร่ซันไคโตซานของเรานะครับเพราะว่า
ลดต้นทุน
ใช่ครับ
เพิ่มผลผลิต
ถูกต้องครับ
นะคะ ชุดนี้ใช้ได้ 10 ไร่
10 ไร่ครับถ้าเป็นนาข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวพืชไร่นะครับสามารถใช้ได้เป็น10ไร่เลย
นะคะ มัน
นะฮะ
อ้อย
ใช่ครับ
ผลไม้
ได้ครับ
ปาล์ม
นะฮะ
ยางพาราก็ได้ด้วย
ได้ด้วยครับ
นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยลอง อยากให้ลองเรียกว่าท้าให้ลองเลย
ครับ ท้าให้ลองเลยครับไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน
ท่านประธานบอกว่าไปฉีดพืชสวนครัว7
นะฮะ
วันนะ
ครับ
7 วันเท่านั้นเองไม่เห็นผลยินดีมาคืนเงินเลย เอาขวดเปล่ามาคืน
เอาขวดเปล่าคู่นี้แหละครับกลับคืนมานะครับแล้วท่านก็เอาตังค์คืนไปเลย
เอาเงินคืนไป นี่
นะครับ
440 เรากล้าท้าแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้ว ธุรกิจล่ะคะพี่เบิร์ต
ทำได้จ่ายจริงครับใช้ดีบอกต่อก่อเกิดรายได้ไม่ว่าท่านจะเป็นชาวไร่หรือชาวนานะครับ นำไปบอกพี่บอกน้องของเรานะครับ รายได้ก็จะเกิดใช่ไหมฮะคุณตุ้ม
โทรมาหาเรารายได้จะเกิดเพราะว่าบริษัทเรามีระบบแน่
โทรมาหาเรานะครับ ครับระบบจัดจ่าย
เราเน้นให้ระบบทำงาน
ใช่ครับไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับอีสานใต้เหนือก็แล้วแต่นะฮะ
นะคะ เราส่งทั่วประเทศเลย
ส่งทั่วประเทศเลยครับ
นะคะ
นะครับสินค้าของเรานะฮะการันตีได้คือของเราปลอดสารพิษ 100% นะฮะ
ค่ะ
เข้าสู่ AEC ของเราจะต้องปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ใช่แล้วพี่เบิร์ดคะวันนี้เรารวยผลผลิตแล้วเราจะรวยอะไรต่อคะวันนี้
นะฮะ แผนการตลาดของบริษัทครับ
ใช่แล้ว แล้วเราก็ต้องเพิ่มด้วยการรวยสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือเลดมอสตัวนี้แหละฮะ
ค่ะ วันนี้โด่งดังไปทั่วประเทศเลยในเรื่องของคนตาบอด
แล้ว ใช่ครับ
กินแล้วมองเห็น
ใช่ครับ
เคสมาจากเราด้วยใช่ไหมคะ
มีอยู่รายหนึ่งนะครับ บอดมา 20 ปีได้เบี้ย
คนพิการ
ยังชีพคนพิการตาบอดมาถึง 6 ปีนะฮะ ทานเรดมอสของเราเนี่ยก็ตอนนี้สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วครับ
ค่ะเพียงแค่ทานเรดมอสแค่2กล่องเขาสามารถมองเห็นแล้วปัจจุบันนี้ผ่านมา2ปีนะคะเรียกว่าเรดมอสเราโด่งดังมา2ปีแล้วแล้วคนทานแล้วมองเห็นแล้วปัจจุบันคุณลุงพรมนะคะยังมองเห็นอยู่โดยที่หยุดทานนะคะแกก็ยังมองเห็นอยู่นะคะ
ฮะ ครับ อยู่ที่อำเภอนาแกนะครับ
จังหวัดนครพนม
ใช่ครับ
เรียกว่าต้องบอกว่าสุดยอดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเลย
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ถ้าใครไม่ได้ทานอยากลองโทรมาติดต่อเราเลยค่ะนะคะ
ฮะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ครับสามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะค่รับ
นะคะ ใช นะคะ
ครับ
วันนี้แล้วถ้าทุกคนที่โทรมาซื้อสินค้าเราเนี่ยเราจะมีของแถมให้ด้วยดีไหมคะ
<laughs> ใช่เลยครับก็คืนกำไรให้กับผู้ที่ใช้นะฮะ
เนาะ ใช่เพราะว่าเขาเรียกอะไรเกษตรกรเขาจะเรียกว่าตัวล้างสารพิษเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะ
ใช่ครับคือในกล่องนี้นะฮะ
ดีท็อกล้างสารพิษนะคะคุณไม่ซื้อเราไม่ว่าอะไรเพียงแค่คุณโทรเข้ามานะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งเราจะมีดีท็อกล้างสารพิษแถมให้นะคะ
ครับ ตัวนี้ช่วยอะไรบ้างครับน้อง
รับรอง ล้างสารพิษในลำไส้ทั้งระบบเลยนะคะ8ชั่วโมงเห็นผล
ใช่ไหมครับ
นะคะ
สำหรับผู้ที่ ฉีดยาฆ่าหญ้าดีๆใช่ไหมฮะชอบกินปิ้งๆย่างๆนะฮะ
ใช่ คุณที่มีปัญหาโรคกระเพาะริดสีดวงโรคเกาต์เบาหวานนะคะเรดมอสช่วยได้แล้วดีท็อกซันผัดซันแบรนด์ของเราเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
สามารถไปล้างลำไส้ล้างทั้งระบบแล้วคุณจะบอกว่าประทับใจนะ
อืมครับ
คะวันนี้หลายคนบอกว่าเคยใช้แล้วอยากได้ธุรกิจ
ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเรานะครับ นะฮะอยากมีรายได้เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนานะฮะ
เพราะบริษัทเราบอกว่าสมัคร400 บาทไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องต่ออายุวันนี้เพียงแค่คุณตัดสินใจโทรเข้ามารับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ
ใช่ครับ โทรที่เบอร์นี้เลยครับ 089 023 8566 ครับผม
ค่ะแล้วเจอกันค่ะ